Vigert Ebenezer Lant.
หรือที่รู้จักกันว่า The Vigilante เป็นบอสตัวที่ สอง ของเกม Pizza Tower Vigilante เป็นชีสเหลวสีเหลืองที่สวมหมวกคาวบอย เขาเป็นหลานของจอห์นอีชีสผู้ล่วงลับไปแล้ว ที่เป็นเจ้าของฟันฟาร์ม ก่อนที่เราจะเจอกับบอสตัวนี้เราจะต้องจ่ายเงินให้กับมิสเตอร์สติ๊กหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ในการต่อสู้กับวิจิลันเต้จะมีอยู่ทั้งหมด สอง phase phase แรกวิจิลันเต้จะมีการต่อสู้อยู่ทั้งหมด เก้า รูปแบบ แต่ก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้วิจิลันเต้จะโยนสิ่งของให้กับเรา นั่นก็คือปืน ให้อารมณ์เสมือนกับคาวบอยต่อสู้กันเลย โดยในการโจมตีตลอดทั้งเกมนี้จะเป็นการยิงด้วยปืนที่วิจิลันเต้มอบให้กับเรา รูปแบบการโจมตีที่ หนึ่ง Cheese Bullet วิจิลันเต้จะยิงกระสุนชีสออกมาเป็นทางตรงใส่ผู้เล่น รูปแบบการโจมตีที่ สอง Dash and Dive Kick วิจิลันเต้จะกระโดดม้วนตัวสไลด์ใส่ผู้เล่น รูปแบบที่ สาม Cardboard Target จะมีเป้าปืนหล่นลงมาจากข้างบนมาทับผู้เล่น สามารถทำลายมันทิ้งได้ด้วยการยิงทิ้ง รูปแบบที่ สี่ Dynamite Toss วิจิลันเต้จะโยนระเบิดไดนาไมต์ใส่ผู้เล่น จำนวนของระเบิดนี้จะถูกโยนออกมาแบบสุ่ม รูปแบบที่ ห้า Bullet Spray วิจิลันเต้จะกระโดดขึ้นไปบนอากาศ และสาดกระสุนชีสด้วยปืนอูซี่ของเขาใส่ผู้เล่น รูปแบบที่ หก Dead John E. Cheese จะมีวิญญาณคุณปู่จอห์นถือคลาดลอยมาทิ่มเรา แต่เราสามารถไล่ไปได้ด้วยการโจมตีใส่ รูปแบบที่ เจ็ด บาซูก้า วิจิลันเต้จะกระโดดขึ้นไปกลางอากาศและยิงบาซูก้าใส่ผู้เล่น เมื่อกระสุนกระทบพื้นจะระเบิดออกเป็นแถว รูปแบบที่ แปด Flamethrower วิจิลันเต้จะใส่หน้ากากและหยิบ Flamethrower ออกมาและเดินเข้าหาผู้เล่น รูปแบบที่ เก้า Herd Call วิจิลันเต้จะโทรศัพท์เพื่อเรียก Airdrop ลงมา เมื่อกล่อง Airdrop กระทบกับพื้นจะปรากฏเป็นวัวที่กระเด้งไปมา เมื่อหัวใจของวิจิลันเต้หมดลงก็จะเข้าสู่เฟสที่ สอง บรรยากาศของการต่อสู้ก็จะเปลี่ยนไป ตัวเราและวิจิลันเต้จะมองเห็นเป็นรูปแบบของเงา การโจมตีของวิจิลันเต้ยังคงเหมือนเดิมแต่มีการโจมตีที่ไวขึ้น เมื่อ Vigilante ถูกทำลายเลือดสุดท้ายของมัน ก็จะเป็นช่วงของการดวลปืนกันแล้ว โดยเมื่อมีคำว่า draw ขึ้นมา เราก็ควรกดเหนี่ยวไกให้ไวที่สุด เพื่อจัดการบอสและผ่านด่านนี้ไป หลังจากที่การต่อสู้จบก็จะมีกุญแจยักษ์หล่นลงมาให้เรานำไปเปิดประตูชั้นต่อไปของหอคอย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการแนะนำบอสตัวที่สองของเกม Pizza Tower และบอสตัวต่อไปจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันที่ช่อง guyptm ทั้งใน TikTok และ YouTube กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ